สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม วันนี้จะเป็นการรีวิวตัวละครในนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูกันที่ เอ เอฟ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง เอ เอฟ เนี่ยผมก็ชอบใช้เหมือนเดิมคือ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ เพราะว่ามันได้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันมันจะบวกเยอะกว่าค่าเพียวๆอยู่แล้วนะฮะ นี้เราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยนะครับ ตัวละครบักนายเนี่ยค่อนข้างจะมีเงื่อนไขจุกจิกนิดหน่อยนะครับ จากที่ผมอ่านจากข้อมูลคุณกวินในกลุ่มใหญ่นะครับ ผมก็เลยเรียบเรียงข้อมูลมาแบบภาษาบ้านๆให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องคอยดูขั้น buff คอยดูเงื่อนไขอะไรมากมายนะฮะ เราก็มาเริ่มกันที่ buff ประจำตัวของบักนายก่อนนะครับ buff ประจำตัวของบักนายเนี่ยคืออันบนนะฮะ อันนี้นะครับ ส่วนอันล่างเนี่ยเป็น buff จากท่า อี เอ็กซ์ นะฮะ ส่วน stack ของอ่าขั้นจะสูงสุดที่ขั้นห้านะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยมันจะให้ขั้นสาม เพิ่มขั้นด้วยการใช้ skill หนึ่งกับ skill สอง ถ้าเกิดเราโจมตี monster แค่ตัวเดียวเนี่ย มันจะเพิ่มแค่หนึ่งขั้น แต่ถ้าเกิดเราโจมตี monster สองตัว มันจะเพิ่มสองขั้นให้บวกกับของเดิมเป็นสาม ก็จะกลายเป็นขั้นห้าสูงสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ skill หนึ่งก่อนนะฮะ เริ่มเกมมาเนี่ยมันจะให้เราใช้ skill ฟรีหนึ่งครั้งอยู่แล้ว skill หนึ่งจะเป็นการกางโล่ให้ปาร์ตี้นะครับ ถ้าเกิดเล่นในอีเวนต์ตัวเองเนี่ย มันจะกางโล่ให้ประมาณ แปดเก้า หมื่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดไปนอกอีเวนต์เนี่ยจะกางอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าทีนี้เราก็มาดูที่ตี Brave กับตีเลือดก่อนนะครับ ตี Brave เนี่ยจะโจมตี monster เป็นแบบกลุ่มนะฮะ สี่ฮิต แล้วก็เติม Brave ให้ปาร์ตี้นะครับ ส่วนตีเลือด จะโจมตีแบบกลุ่ม สาม hit แล้วก็ damage splash ข้างเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับ skill สองเนี่ยจะมีเวอร์ชั่นบวกกับไม่บวก ซึ่งถ้าเกิดเป็นเวอร์ชั่นไม่บวกเนี่ย damage splash ข้างจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างกับเวอร์ชันบวกเนี่ย damage ข้างจะ splash ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ให้ตัวเอง แล้วก็เติมเลือดให้ปาร์ตี้นิดหน่อยนะครับสำหรับเวอร์ชันไม่บวก ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันบวกแล้วเนี่ย จะเติมเลือดให้ปาร์ตี้มากกว่าเวอร์ชันไม่บวกอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งการทำให้ skill สองเป็นเวอร์ชันบวกเนี่ยก็ง่ายๆครับ ทำให้ buff ประจำตัวเนี่ยเป็นขั้นห้า พอ buff ประจำตัวเป็นขั้นห้าเมื่อไหร่ skill สองก็จะเป็นเวอร์ชันบวกตลอดเวลานะครับ ไม่มีการเปลี่ยนกลับถ้า buff ไม่หลุดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ skill อี เอ็กซ์ นะครับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะโจมตี monster เป็นเป้าหมู่ สาม อ่าโจมตี Brave แล้วก็จบท้ายด้วย เอช พี เนี่ยสามชุดนะครับ แล้วก็ damage splash ข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมเลือดให้ตัวเองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Max เอช พี ส่วน skill หกห้า นะครับ จะโจมตี สอง hit มอนเป้าหมู่เนี่ยครับ แล้วก็ ออร่าออร่าของอัน skill หกห้า เนี่ย จะเพิ่ม Max Brave ให้ สอง turn นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อที่ skill แอล ดี นะครับ skill แอล ดี เนี่ยจะเป็นการกางโล่แล้วก็เพิ่ม buff มาอีกอันอีกช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เติม Brave ให้ปาร์ตี้พร้อมกับเป็น turn ฟรีได้ turn ต่อทันทีนะครับ หลังจากเรากางปุ๊บเนี่ย เราจะได้ buff กรอบขาวอันนี้มานะครับหก turn ซึ่ง buff อันนี้เนี่ย เป็น buff เอาไว้ป้องกันการตีเลือดของ monster สมมุติว่าถ้าเกิดเราเล่นไปผ่าน turn ไปจน buff เนี้ยเหลือประมาณสักสาม turn นะครับ แล้วเราโดน monster เนี่ยโจมตีเลือด จะทำให้ monster โจมตีเลือดเราไม่เข้าเป็นศูนย์นะครับ จะป้องกันการโจมตีเลือดได้แค่ครั้งเดียว แล้วตัว buff จากท่า แอล ดี เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง buff อันนั้นเนี่ยจะเพิ่มค่าโจมตีให้กับปาร์ตี้ของตัวนั้นๆนะครับ ตัวไหนที่โดนโจมตีเลือด buff กรอบขาวของท่า แอล ดี จากบักนายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นจากการป้องกันตีเลือดกลายเป็นตีเพิ่มพลังโจมตีแทนนะครับ เพราะฉะนั้น skill หนึ่งเนี่ยจำง่ายๆก็พอครับ ถ้าเกิดตัวเลข buff เนี่ยบนหัวเนี่ยจากหก turn มันใกล้จะหมดหรือว่าตัวโล่ใกล้จะหมดเราก็กด skill หนึ่งต่อได้เลยนะเพื่อที่จะเติมโล่ส่วน skill สองก็เอาไว้เร่งเกจ อี เอ็กซ์ หรือไม่ก็เอาไว้เติมเลือดก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่หน้างาน เพราะว่าตัวนายเนี่ยยิ่งเจอ monster เยอะสามตัวเนี่ยแค่กดตีเลือดเนี่ยก็ติด cap แล้วนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับในการตีเลือด ยิ่งเจอมอนหลายตัวเนี่ย บักนายยิ่งเก่งครับแค่ตีเลือดธรรมดายัง แปดหมื่นหกพัน เลยนะครับ แล้วก็ damage splash ข้างก็นิดหน่อยกรุบกริบกรุบกริบนะครับ ผมใช้ skill สอง ตอนที่ buff ยังไม่เป็นขั้น ห้า นะครับ จะทำให้ damage splash ข้างเมื่อกี้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอ skill สอง เป็นเวอร์ชันบวก damage splash ข้างจะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ฮะ ก็จะโดน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สำหรับคนที่มีกัปตันบาสแล้วนะครับ ผมคิดว่าบักในเนี่ยไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้กัปตันบาสโอเคกว่า เพราะว่ากัปตันบาสเนี่ย ถ้าล็อกมันเนี่ยอยู่ตลอดนะฮะ แล้วมันก็ป้องกันตีเลือดให้เพื่อนได้ตลอดอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิด buff ไม่หลุดนะครับ ส่วนบักนายเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการจะให้เพื่อนไม่โดนตีเลือด เราก็ต้องคอยกด แอล ดี ตลอดนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจังหวะไหนมอนมันจะตีเลือดเราด้วย สำหรับการกดนายผมว่าข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เพราะว่าอีกเดือนกว่าๆก็จะมี Warrior Warrior of Light มานะครับ ก็จะเป็นแท้งที่ดีกว่าบักนาย ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากได้จริงๆ หรือว่าไม่อวยจริงๆเนี่ย ก็ข้ามได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรนะครับ สำหรับการรีวิวบักนายก็มีประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับ เพราะว่าผมพยายามอธิบายแบบบ้านๆที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครงงก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ผมนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามผมนะฮะ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับการรีวิวบักนายก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ